ครับ
เราต้องรู้ข่าวทีมอื่นด้วย โดยเฉพาะในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเนี่ยเราต้องรู้ทีมอินโดนีเซีย เวียดนามมาเลเซีย
ครับ
ยู เอ อี เนี่ยอย่างเคสของ
อืม
ยู เอ อี เนี่ยเขามีการโอนสัญชาติผู้เล่นต่างชาติมาเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์วงการฟุตบอล ยู เอ อี เลย
อืม
นะครับส่วนใหญ่ก็จะหาพวกลูกครึ่งมาแต่เนี่ยจัดการโอนมาโอนมาสามคนบราซิลสองอาร์เจน
และที่สำคัญนักเตะรายนี้อาจจะได้เจอกับไทยแน่ๆ
ครับ ครับ
นะครับ นั่นก็คือทางเซบาสเตียนตาเกียบัวนะฮะ
ครับ
นี่เป็นดาวยิงเชื้อสายอาร์เจนตินา
อืม
นะครับ อายุ สามสิบห้า ปีแล้วด้วย ถือว่าอายุเยอะนะ
ใช่
แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าสถิติการยิงประตูของเขาในลีก ยู เอ อี ที่เขาเล่นให้กับอาวาดาเขาเล่นมา เจ็ด ปีนะฮะ เล่นไปหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
นัด ยิงไป หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ประตู
อืม
ซึ่งก็ถือว่าค่าเฉลี่ยเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์สาม ประตูต่อเกมเยอะมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าสโมสรอาวาด้าเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับเขา เพราะเห็นว่าอายุเขาเยอะแล้วเขาเรียกค่าเหนื่อยสูง
แล้วก็บอกว่า ค่าเหนื่อยสูงอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ต้องแยกทางกันแบบกระทันหัน ทั้งนั้นที่เขาก็มีการโอนสัญชาติมาที่จะเล่นทีมชาติ
ครับ
ยู เอ อี แล้ว แน่นอนครับ การตกงานกระทันหันแบบนี้เนี่ยนอกเหนือจากเงินจะไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขากลัวก็คือเขาจะไม่ติดทีมชาติ ยู เอ อี แต่เขารอไม่นานครับ ปรากฏว่ามีถึง ห้า สโมสรที่ให้ความสนใจเขา แล้วก็ติดต่อเขามาว่าอยากจะเอาเขาไปร่วมทีม
ครับ อืม
แล้วที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็มีทีมทีมหนึ่งก็คืออัลนาเซอร์นะที่พร้อมจะจ่ายค่าเซ็นสัญญาร่วมทัพนะฮะค่าเหนื่อยทั้งหมดเนี่ยมูลค่าของสัญญาหนึ่งล้านหกแสนยูโรคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าสิบห้าจุดหก ล้านบาท เพราะว่าตอนนี้เขายกเลิกสัญญาแล้วเขาไม่มีสัญญาผูกพันกับทีมเก่า
สองปีนะ
ไม่ต้องจ่ายค่าตัวแต่มาจ่ายค่าเหนื่อยแทนเพราะฉะนั้นก็ครึ่งร้อยล้าน
อืม ใช่คือสัญญาจริงๆอ่ะมันจะไปหมดเดือนมิถุนายน
ครับ
ถือว่ารอไม่นานครับแป๊บเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลย
ใช่นะตาเกียบัวในฤดูกาลนี้ยิงไป
นะครับ
สิบห้า ประตูจาก สิบเก้า แมตช์นะครับก็เลยไม่น่าแปลกใจว่าแม้ว่าอาวาด้าไม่เอาแต่อีก
ครับ
ห้า สโมสรเอา แล้วตอนนี้ก็ได้สโมสรใหม่แล้ว ก็คืออัลนาเซอร์นะรับค่าเหนื่อยไปครึ่งร้อยล้านสำหรับการลงเล่น สอง ปีก็ถือว่าคุ้ม
แต่ที่แต่ที่สำคัญมากๆคือลงเล่นในโควต้า ยู เอ อี ละ
ครับ
ไม่ต้องไปไปพันกับโควต้าต่างชาติที่จะต้องไปเสียโควต้าอันเนี้ยได้โควต้า ยู เอ อี แล้วก็ที่สำคัญก็คือพอมาปุ๊บเนี่ยในช่วงของโควิดเนี่ยน่าจะเป็นสโมสรแรกๆนะที่มีการเปิดตัวด้วยการใส่หน้ากาก
อืม
ดูนะว่ามีการใส่หน้ากากคือให้ทันยุคทันสมัยแล้วก็ทันเทรนด์เลยนะฮะ
อืม ครับ อ่า